แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยได้มาทำงานสักทีโอ้
สวัสดีตอนนี้โอ้โหคิดถึงจังเลย
ย จะบอกว่าเจ้านายเขาให้อภัยแล้ว
ให้อภัยกลับมาแล้ว
ก็เลยได้กลับมา
ใช่ป่าเราจริงๆตอนนี้ติดถ่ายละคร
ใช่ใช่ติดถ่ายละครค่ะแล้วก็ติด
นะฮะ
The Voice ด้วย
ใช่ The Voice Kids ไงติดตามได้ครับชาว True Music ทั้งหลายนะครับแต่ที่แน่ตอนนี้5
ใช่
โมงเย็นกับรายการสยามเด็กเล่นเฮ้ยไอ้บ้าไม่ได้บีบอยอันนี้ก็จะลงไปเลย
สยามเด็กเล่ วันนี้ก็เล่นแต่งตัวแบบว่าเบสบอลมาเลย
นะฮะ ใช่
ใช่ตัวนี้นะคะ
แนวมาเท่ๆมาเลยนะครับและแน่นอนครับตลอดเดือนเมษายนแบบนี้นะครับของรางวัลใหม่ของเรานั่นก็คือ
ใช่แล้ว
Honda Super ครับนี
อุ้ย
่
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยบอกว่าเฮ้ยรายการเราเดี๋ยวนี้พอตั้งแต่เราออกไปนี่ค่าตัวไม่ต้องจ่ายเราเอามาใช้ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ ฮะ ใช่แล้วล่ะครับผมบ้าเหรอนี่เขามีตังค์เขาอยากแจกให้น้องๆไปซิ่งกัน
ดีมากเลยอ่ะทำไม
นะฮะขับสนุกสนุกชิวๆในหน้าร้อนแบบนี้
อยากได้มาก แต่อย่าเอาไปแว้นนะบอกน้องๆไว้ก่อนเลยไอ้รถแบบเนี้ยเวลาใส่หมวกก็เท่นะจ๊ะอย่าแบบว่าเฮ้ยคิดว่าถอดหมวกโชว์หน้าแล้วจะแบบ
เออ ไม่เอาไม่เอา
ดูดีจะบอกว่าไม่ใช่นะผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาก็มองหมดแล้วไอ้พวกที่ไม่ใส่หมวกเนี่ยทุกคนมองแล้วไม่เอาแล้วไอ้แบบคนแบบนี้มันไม่เท่
ไม่ใช่ เออ ไม่เอาใช่ซื้อหมวกเท่ๆเก๋ๆไปเลยใบละ20,000เงี้ย
เอาถ้ามีตังก็ซื้อกันไปก็ถือว่าเอามาป้องกันความปลอดภัยของเราใช่ไหม
<laughs> ใช่เอางั้นผมซื้อหัวคุณต่อ10 ล้านขายไหม
เอาขายก็ได้10 ล้านก็สบายแหละวะเอาขาย
ขายไหม ขายจริงเหรอ
เอาสิ
เอาตัดเลยนะ
เอาไว้ก่อนดีกว่า
เพราะนั้น 20,000 ไม่แพงเท่ากับหัวของเรานะครับซื้อไปได้เพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง เฮ้ยคิวแต่ว่าถามหน่อยแล้วจะได้อย่างเงี้ยคือจะได้มาได้ยังไงอ่ะต้องเล่นอะไร
ก็กติกาของเราง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะมีแผ่นป้ายเดือนนี้ไม่มีหมุนวงล้อแล้วเราเปิดแผ่นป้ายเลยใน9แผ่นป้ายเนี่ยเราจะมีซ่อนอยู่ในส่วนของรถจักรยานยนต์นะฮะถ้าเกิดเปิดเจอปั๊บเข้าบ้านวันที่30เมษายนจะต้องดูรายการเราเราจะมาจับฉลากกันแล้วโทรไป
อ๋อเหรอ ครับ อืม อ๋อคือไม่ใช่บางคนเข้าใจผิดว่าเปิดปุ๊บได้เลยไม่ใช่เปิดปุ๊บแล้วต้อง
ไม่ใช่ ใช
ไปรว่ม
ใช่แล้วก็แจกสิ้นเดือน
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือรางวัลใหญ่ของเรานะครับมาดูดีกว่าของรางวัล9แผ่นป้ายของเรามีอะไรกันบ้างวันนี้คิวกับซานินะฮะอ่ะอย่างแรกเป็นพัดครับ
มาเล่นด้วยกันเยอะๆ ครับ ไปดูกัน มา พัดแต่เหมือนเป็นแบบมีพัดลมหรือเปล่าแล้วมันหมุนได้หรือเปล่า
ใช่ นี่ไงคุณ
ทำไมมันดูเป็นไฟฟ้า
อ้าวไม่ได้ใส่ถ่าน
มันเป็นยังไงมันหมุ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 นงี้ฮะ
นะฮะ
อ้าวทำไงวะ
อ้าวเฮ้ยทำไรอ่ะคันนี้
ดึงออกเลยเหรอ
ดึงออกดึงเอ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่
อ๋อเป็นพัดลม
อ๋อ
คือสำหรับอากาศร้อนๆอย่างนี้ยิ่งล่าสุดอ่ะแล้วปิดไงอ่ะอ๋อนี่ไง
แล้วคำถามคือใครจะใช้พัดไหมถ้ามีพัดลม
เอาก็มีอ่ะลองดูนะ
เออ เออเออ
อ้าวพังเลยอ้าว
เออ เออ
โอเค
เออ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 
ก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าพัดความเย็นสองทาง
ใช่
นะคะก็จะบอกว่า
นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนั้นร้อนจนเป็นบ้าหลายคนคิวได้อ่านข่าวไหม
โอ้โห ไม่ได้อ่านเลยอ่ะเป็นไงบ้างคนร้อนเป็นบ้า
ล่าสุดนี้มีคนเขาแชร์เรื่องราวมาเป็นเรื่องแม่กับลูก
ครับ
เขาบอกว่าลูกเนี่ยนั่งเล่นอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วก็ไปหยิบลิปสติกของแม่มาเขียนแม่แม่ดูสิเนี่ยหนูเอาลิปสติกแม่มาเขียนนะคะแล้วลูกก็เขียนแม่ก็เกิดความโมโหอาจจะด้วยอากาศด้วยแหละคิวหลายๆอย่าง
มันร้อนหงุดหงิดอ่ะ
สิ่งแวดล้อมมันหงุดหงิดอ่ะก็ตีลูกตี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 
ตี
ตีจนเสร็จปุ๊บ
บางทีอาจจะแบบว่าลิปสติกแพงไง
ลู กนิ่งไปคิว
นิ่งไป
เสียชีวิต
ฮะ
ลูกเสียชีวิต ช็อก
โดนตีด้วยอากาศร้อนด้วยอาจจะหายใจไม่ทัน
โดนตีใช่ใช่ใช่คือเสียชีวิตปุ๊บแล้วสิ่งโอ้โหแล้วพูดแล้วขนลุกแล้วสิ่งที่แม่กลับมาเห็นตรงผ้าห่มคืออะไรรู้ป่ะ
ช้ำใน ตายเลย ครับ
ลูกเขียนว่าหนูรักแม่นะคะ
โอ้โหคือเอาลิปสติกไปเขียนว่าหนูรักแม่
ที่ผ้าห่มเข้าใจป่ะแล้วแม่ตีไปแล้วตอนที่แม่ยังไม่เห็น คือมันเป็นอะไรที่แบบตอนนี้เราต้องบอกเลยว่า
หดหู่อะ
พออากาศร้อนอะหลายๆอย่างนะจริงๆมันเกี่ยวนะคือคนเรามันหงุดหงิดขึ้นมันแบบอารมณ์ร้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องใช้ตอนนี้คือไม่ใช่แค่ว่าเรื่องแอร์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
สถานการณ์มัน มีสติ
มีสติแล้วก็ควบคุมตัวเองให้อยู่ถ้าเราควบคุมตัวเองได้คนอื่นเขาก็ไม่เดือดร้อน
ใช่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยอากาศที่มันร้อนอย่าให้อารมณ์เนี่ยร้อนตาม
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วนี่เป็นเรื่องดีๆนะคะที่ซันนี่เอามาแชร์ใน
นะครับ
Facebook นะบางที Facebook ก็มีเรื่องราวดีๆนะอย่าไปเที่ยวกดไลค์กดแชร์แต่อะไรเรื่องที่มันแบบไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ย
มี อย่าไปมัวแต่ดูพิตตี้มอเตอร์โชว์
ใครคิวทำบ่อยคิวทำบ่อย
นะครับใช่ผมจำเขามานะเอาเรื่องดีๆมาแชร์กันบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะเอ้า
ครับ มาต่อไป
ต่อมาครับเป็นบัตรเติมเงินจาก True Money ฮะ300 บาทครับนะฮะ
ใช่แล้วค่ะต่อไปนะคะเสื้อจากสยามเด็กเล่น
เย้แล้วนี่ครับเตรียมตัวให้เลยครับกับสงกรานต์เดย์นะเราแจกครบทุกสีเลยนะ
สงกรานต์เหรอ ใช่เฮ้ยจะบอกว่า
เปิดเจอปั๊บเอาไปเลย
มันดีมากเลยนะ
ดี
แบบว่า ตกลงในขอโทษนะตกลงในถังน้ำดื่มอะ
เออ
<laughs> ที่เราหลอดยาวๆกันเนี้ย
ใช่
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไร
เคยทำมาแล้ว
หลอดยาวด้วยนะ
หลอดยาวมาก
เวลาเล่นสงกรานต์หิวน้ำไง
ใช่ก็เป็น 4 คนอย่างเงี้ยเราก็
น้ำเปล่า
<laughs>
<laughs> นี่ดีมาก
เอาไปใช้เอาไปใช้
นะฮะน้ำไม่เข้าแต่โทรศัพท์อาจจะหายไปทั้งถุงได้ต้องระวังตรงส่วนนี้
<laughs> ครับ
นะครับตรงกลางเป็นเมาส์ยักษ์ครับผม
ครับผมนะคะอันนี้เป็นโคมไฟอะไรวะโคมไฟใช่ไหมโคมไฟอ๋อโอ้ยมีเสียงเหมือน
โคมไฟคุณนี่มันโคมไฟ นี่โคมไฟอ่ะ โคมไฟ
ลำโพงเพลงสักอย่างอ่ะ
นะฮะอันนี้นาฬิกา
ครับผมอันนี้นาฬิกาอันนั้น MP3 ไหม
MP3 ที่ไหนเราจะบ้าที่มันคือ speakerphone
อะไรอ่ะ อ๋อ speakerphone เหรอ
เอาโทรศัพท์ลงไปวาง
เอ้ยจริงเหรออ๋อเก๋ๆแล้วก็เหมือนเดิมคิวบิกเหรอ
ลำโพงออกมาเลย นะ ใช่เป็นตัวต่อครับ3 มิติครับเป็นเซตเล็กนะฮะเป็น
ครับ
World Famous ครับผมอันนี้จัดให้ทุกอันเลยครับมีทั้งอิตาลีอเมริกาโอ้เยอะแยะมากมายนะฮะอังกฤษเอาจัดกันมานะฮะ
ครับ นะคะ ใช่ ก็ใครอยากได้นะคะก็9แผ่นป้ายของเรา
ครับจัดให้ไปเลยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าที่แน่ๆเลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกันด้วยฮะกับชิกซอว์ศิลปินใครอยากเล่นก็เอสวักตามด้วยสยามเด็กเล่นส่งมาเลย8787นะครับอ๋อเราจะเล่นเปิดปุ๊บร้องปั๊บแทน
ไม่เล่นจิ๊กซอว์ศิลปินนะ
ใช่
เล่นเปิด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 
เปิดปุ๊บ
เปิดปุ๊บร้องปั๊บ เอ๊ะร้องเลยต้องร้องเลย
สมมติ1 2 3เฮ้
เปิดเป็นใคร
เปิดเป็นปั๊บโปเตโต้
ปากดีเหลือเกินนะเรา
เยี่ยมมากครับบอดี้สแลม
แสร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ
ซานิ
จะผิดแบบไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้
แจ็คไรเดอร์
เพลงอะไรวะ
<laughs> อ่ะต้องอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับให้น้องๆได้เปิดแผ่นป้ายแล้วก็ร้องเพลงถ้าเกิดเป็นแฟนคลับของ
โอ้มันมีเพลงด้วยเหรอ ค่ะ
True Music จะต้องร้องได้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งภาพยนตร์
แต่ว่า ค่ะมา PR กันนิดนึงดีกว่านะคะสำหรับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
ครับ
Oblivion ค่ะ
ใช่แล้วนะครับอุบัติการโลกลืมนะครับก็เข้าสู่ช่วงสงกรานต์นะครับ
เข้าชูเหรอ
เรามีสุดยอดภาพยนตร์คุณภาพมาแนะนำกันนะครับนั่นก็คือ Oblivion นั่นเองนะครับภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟครับผจญภัยเรื่องล่าสุดของพระเอกยอดนิยมอย่างทอมครูซนั่นเองนะครับ
นะคะจากฝีมือผู้กำกับนะคะจากผู้กำกับ Tron
Tron Legacy
Legacy นะคะและผู้อำนวยการสร้างนะคะ Rise of the Planet of the Apes สักอย่างค่ะ
ครับผม
<laughs> แหมไอที่พวกให้อ่านอังกฤษเนี่ยส่งมาจังเลย ไม่ต้องเอามาได้ไหมนี่ดั้งก็ไม่มีสักคนเลยอยู่ตรงเนี้ย เรื่องราวนะคะเขาจะเล่าถึงโลกในอนาคตนะคะที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็การผจญภัยต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษยชาติค่ะเรื่องย่อภาพยนตร์นะคะแจ็คฮาร์เปอร์ที่รับบทโดยทอมครูซนะคะเป็นหนึ่งในช่างซ่อมเครื่องบิน แบบว่าไร้คนขับนะคะกลุ่มสุดท้ายที่ประจำการอยู่บนโลกในฐานะส่วนหนึ่งของปฏิบัติการสำคัญในการเก็บทรัพยากรที่หลงเหลืออยู่บนโลกหลังโลกเนี่ยล่มสลายจากสงครามหลายศตวรรษนะคะ
ครับ ครับ
กับภัยที่คุกคามนะคะที่น่าสะพรึงกลัวในนามของ เฮ้ยสายตายาวป่ะวะ สแคฟ
สแคฟสแคฟนะ
เหมือนสแคทป่ะ
ใช่สแคฟ
สแคฟนะคะ
ใช่แล้วนะครับหลังจากที่ใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ลาดตระเวนท่ามกลางฟากฟ้าที่งดงามครับเหนือแผ่นดินนะฮะหลายพันฟุตครับชีวิตเหินเวหาของพวกเขาครับจะต้องพังพินาศลงนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยไปช่วยเหลือสาวสวยแปลกหน้าครับจากยานอวกาศที่ล่องลอยหลุดฉุดเฉิน
ครับผม ครับ
<laughs> ล่อง
เดี๋ยวคิวเราเดินมาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยว ล่องลงฉุกเฉิน
การมาถึงของเธอนะคะก็ต้องให้เกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องที่บีบให้เขาต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เขารู้และทำให้ชะตากรรมของมนุษยชาติอยู่ในกำมือของทอมครูซ
ใช่แล้วครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะยังได้ดาราคุณภาพร่วมจออย่างคับคั่งนะคะอาทิมอร์แกนฟรีแมนจาก
โอ้ยชอบ
The Dark Knight
มาก ใช่ครับ
โอกาคูริเกนโกจาก 007
ใช่ครับ
Oblivion นะคะจะถ่ายทำแบบดิจิทัลด้วยความละเอียดสูงสุดระดับ 4K
4K ด้วย
ใน location ถ่ายทำทั่วอเมริกาและไอซ์แลนด์เข้าฉายต้อนรับเทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์
<laughs> นี่เทศกาลไทย
ไทย
สงกรานต์ 11 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ใช่แล้วครับก็วันที่ 4 ถึง 11 เมษายนนี้นะครับ 6 วันนะครับในรายการสยามเด็กเล่นนะครับเราจะมีการแจกบัตรกันนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราแจกบัตรกัน 1 รางวัล 2 ใบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้ส่ง SMS เข้ามาให้ได้นะครับ
อยากให้ไปดูอยากให้ไปดูเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นแบบไซไฟที่แบบว่าโลกอนาคตอ่ะคือเราไม่รู้หรอกปัจจุบันเนี้ยว่าเฮ้ยสงครามหรืออะไรมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีหนังแบบนี้ขึ้นมาบางคนคิดว่าเฮ้ยเป็นเวอร์มันไม่อยากดูมันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่นะฮะ ไม่เวอร์
คุณลองไปดูคุณลองไปดู
จินตนาการคุณ
แล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าโลกเราไม่มีอันนี้แล้ว
ครับ
ไม่มีอันนั้นแล้วแล้วเราจะทำยังไงต่อไป เหมือนคนที่คิดไงว่าเฮ้ยถ้าน้ำท่วมโลกจะทำยังไง ท่วมโลกเหรอก็เอาแบบอยู่ในลูกบอลใหญ่ๆ
นั่นไง
แล้วก็กลิ้งตามน้ำไปข้างในก็มีอาหารประทังชีวิตใช่ไหมมีแบบนั้นแล้วก็กลิ้งไปเอ้ยไม่เป็นไรน้ำท่วมท่วมท่วมมาเลยท่วมมาเลยไม่ตายเฮ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ มี โนอาไงโนอา นั่นไง เรือช่วยชีวิตโนอาไง
ใช่
ใช่ใช่
เราก็จะบอกว่าเอ้ยเราต้องจินตนาการพวกนี้บางทีก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ ใช่ครับกติกาการส่งนะครับพิมพ์ S เว้นวรรคนะครับแล้วตามด้วยคำว่า
ครับ
Oblivion นะครับ O B L I V I O N นะครับผม
โอ้โหเกือบอ่านสุดท้ายเกือบไม่ถูก
N N นะครับผม
ส่งมาที่ไหนคะ
8787 ครับ
หลังจากนั้นนะคะทีมงานจะ random แจกบัตรให้ผู้โชคดีวันละ1คนได้บัตร2ใบค่ะ
เยี่ยมไปเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเกมแรกของเราลงทะเบียนมาได้เลยเดี๋ยวจะมาเล่นเกมกันแต่ตอนนี้
เปิดปุ๊บร้องปั๊บ
หนึ่งงานนี้ดีกว่าครับกับ The Last Single จากสไตล์อภิวัตครับไปเลย
ซิงเกิลสุดท้ายไปดูเลยสุดท้ายแล้วเหรอกลับบ้านแล้วเหรอ
บ้ามันชื่อเพลงเขา